สวยออร่ากระจายขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์นางเอกสาวจัดเต็มชุดไทยเพื่อมารำถวายครูบาอาจารย์หนังหน้าครูทั้ง108หน้าณเรือนไทยหน้าครูลาดปลาเค้าที่ดูแลโดย จิลล์ จักรพงศ์ซึ่งงานนี้ทางด้านบุ๊ค ปริญญา จันทรผู้บริหารบริษัทจันธารา 168 จำกัดได้เคยขอบารมีครูทั้ง108หน้าไว้ว่าหากได้งานโปรเจกต์สร้างภาพยนตร์จะนำวงดนตรีไทยและนางรำมาถวายพร้อมด้วยของไหว้คาวหวานและตอนนี้ได้สำเร็จแล้วทางด้านของคุณบุ๊ค ปริญญาในนามบริษัทจันธารา 168 จำกัดก็เตรียมเปิดกล้องภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงหน้าครูในเรื่อง “มูลู”(หน้าครู) จึงได้ทำการแก้บนด้วยการนำวงดนตรีไทยของอาจารย์เบิ่ง ทวีศักดิ์ กรมศิลป์มาบรรเลงถวายพร้อมด้วยนางรำนางเอกสาว ขวัญ อุษามณี ที่มารำเพลงเชิญพระขวัญด้วยลีลาอ่อนช้อยสวยงาม
ก็คือเราเป็นนักแสดงอะนะคะแล้วก็ขวัญว่าอันนี้คือขวัญตื้นตันมากที่ขวัญได้มีโอกาสครั้งแรกในชีวิตได้มารำถวายให้กับหนังหน้าครูทั้ง108
108 หน้า
องค์ 108หน้าค่ะแล้วก็พี่บุ๊คก็ได้มาแก้บนแล้วก็ขวัญก็ได้มีมาเป็นส่วนร่วมของพี่บุ๊คด้วยเพราะว่าพี่บุ๊คก็ได้ขอว่าจะได้ทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็เพิ่งสำเร็จเนาะรู้เรื่องณปัจจุบันวันนี้ค่ะ
ใช่
รู้สึกอบอุ่นค่ะ คือตอนแรกที่ขวัญได้ฟังขวัญก็ไม่กล้าเพราะว่าโดยส่วนตัวเรากลัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราภาพที่เราคิดกับสิ่งที่เราเห็นไม่เหมือนกัน แล้วก็ได้มารับฟังจากที่พี่บุ๊กบอกคุณแม่แล้วก็มาดูประวัติศาสตร์ คือหนังหน้าครูเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยา
ใช่
แล้วก็เป็นครูที่มีตัวตนจริงๆสอนคนจริงๆ แล้วการที่ครู108องค์เนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะนักแสดงนะคะคือมีทุกศาสตร์มีทุกแขนงใช่ขวัญเองก็เป็นนักแสดงแล้วก็ เราเป็นลูกศิษย์เราต้องมีครูอะค่ะณวันนี้ขวัญก็ถือว่าเราได้ก้าวมาทำอีกจุดหนึ่งของการที่ได้สำเร็จลุล่วงของการเป็นนักแสดงด้วยค่ะ คือเรื่องอื่นๆขออุบไว้ก่อนนะแต่ว่าคือหนังหน้าครูเนี่ยเป็น หนังที่ร่วมกันระหว่างไทยและก็จีนค่ะโดยที่พี่บุ๊คเป็นคนที่ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จขึ้นมาค่ะ
ขอครูไว้2ปีที่แล้วว่าถ้าเกิด ได้ทำหนังเนี่ยคือความตั้งใจเนี่ยคืออยากทำให้คนรู้จักครูนะครับเพราะว่าได้มา คุณจิวจักรพงศ์เนี่ยที่ดูแลครูทั้งหมดเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เรามารู้จักครูแล้วเราก็รู้สึกว่า ปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกศรัทธาก็เลยรู้สึกว่า เราอยากทำภาพยนตร์เพื่ออยากให้คนรู้จักครู อยากเอา ประวัติส่วนหนึ่งของครูเนี่ยเข้ามาอยู่ในภาพยนตร์ เพื่อที่เวลามันออกไปกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยคนจะได้รู้จักครูแล้วก็มาเคารพและกราบครูมากยิ่งขึ้น ก็ขอเวลา2 ปีผ่านอุปสรรคเยอะมาก ทั้ง ทีมงานทั้งอะไรก็แล้วแต่จนมาถึงวันนี้แม้กระทั่งขวัญเนี่ยบุ๊กก็เชื่อว่าครูเป็นคนเลือกเอง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีเรื่องบังเอิญ การที่พอจะมาเป็นน้องขวัญได้เนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ เราก็พยายามหาว่าเอ๊ะนางเอกคนไหนจะเหมาะสม แต่มันก็มีสิ่งโดนจิตโดนใจแล้วก็มีหลายเรื่องที่ทำให้ต้องเลือกน้องขวัญตรงนี้ฮะ คือจริงๆหนังเรื่องนี้ เราจะนำไปขายต่างประเทศด้วยนะครับ เราก็เลยอยาก มีทุนต่างชาติมีอะไร แล้วเรื่องนี้ก็มีนักแสดงจีนเข้ามาร่วมด้วยนะครับ มารับเชิญมาหลายๆอย่าง ก็มันจะได้ไปขายต่างประเทศได้ง่ายๆขึ้น แล้วดาราที่มาร่วมกับดาราชื่อดังของจีนอะไรเงี้ยฮะ
หนู ไม่ทราบเลยค่ะ ครั้งแรกที่หนูรับทราบเรื่องของครูก็คือจากพี่บุ๊คแล้วก็จากคุณแม่ แล้วก็ขวัญก็ได้รับเรื่องราวแล้วก็เรื่องราวของคุณครูเนี่ยจนเราศรัทธาก่อนที่เราจะมารำไม่ใช่ว่าแบบทุกคนไม่เคยเห็นขวัญรำ แบบเนี้ยมาขวัญอยู่ในวงการมา35ปีขวัญไม่เคยรับงานรำแบบนี้
เออ
แต่ว่าครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกที่ใจขวัญรักและศรัทธาแล้วก็คิดว่าทำเพื่อเคารพและบูชาคุณครูจริงๆค่ะ เตรียมตัวเป็นพิเศษยังไงขออุบไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องบทนะคะแล้วก็คือขวัญเชื่อว่าแฟนคลับแฟนละครของขวัญที่อยู่ร่วมกับขวัญมา35ปี36ปีจะไม่เห็นขวัญณบทบาทในการแสดงแบบนี้มาก่อนค่ะเราก็จะมีพ่อแก่ใช่ไหมคะอีกศาสตร์หนึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นครูอยู่นอกวัง
ใช่
อันนี้ขวัญก็ได้รับฟังจากพี่จิวที่สอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษาเราก็จะทราบว่า ครูอาจารย์ของเราก็จะมีหลากหลายแขนงมันก็เป็นสิ่งที่ ขวัญฟังแล้วขวัญเลื่อมใสขวัญศรัทธาแล้วขวัญก็คิดว่าขวัญอยากจะทำค่ะที่หนูรับซ้อมรำแค่วันเดียวนะ ใช่แล้วก็ เมื่อกี้ตอนแต่งตัวก็จะมีครูตีอะค่ะก็ไปสอนขวัญที่ห้องเพื่อทวนอีกทีหนึ่งแล้วขวัญก็ คิดว่างานเนี้ยคือเราไม่ได้รำให้ใครขวัญรำให้คุณครู ถ้าเกิดว่ารำผิดรำถูกยังไงเราก็ขอให้ครูดลใจแล้วขวัญก็เรารำให้ดีที่สุดในสำหรับตัวเราอะค่ะเพราะว่าถ้าเราจะเอาแบบ กระเป๋าแบรนด์เนมมาให้คุณครูมันก็ไม่น่าจะใช่ไหม ใช่ไหมเราก็ต้องใช้การรำที่ศาสตร์นี้ที่คุณครูท่าน108องค์ชอบอะค่ะ ขวัญพยายามจะทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าเราก็เป็นทั้งนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นใน part ที่เมื่อก่อนเราเป็นเด็กยังไงทุกวันนี้เราอายุ35เรา ก็ยังเป็นเด็กสำหรับพี่บุ๊กแล้วก็เป็นเด็กสำหรับทุกคนเหมือนเดิม หน้าที่เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดส่วนเรื่อง part อื่นขวัญไม่ก้าวก่าย
อ่า
ก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แต่ละท่านทำค่ะ
อ่า ความสวยคมแบบเราจะตีตลาดจีนได้ไหมเอ๊ะ
ก็ขอให้รักและเอ็นดูขวัญแล้วกันค่ะ
<laughs> อ้อนเลยใช่ไหม
ครับก็อยากฝากหนังเรื่องมูลูหน้าครูนะครับ ซึ่งก็ดีใจที่ได้ร่วมงานน้องขวัญเพราะว่ารู้จักน้องขวัญตั้งแต่เขาตัวเล็กๆอ่ะเข้าวงการแบบเดินกับคุณแม่อะไรเงี้ยแล้ววันนี้พอได้ร่วมงานกับน้องเรารู้สึกน้องตั้งใจ วันที่พาน้องมากราบครูเนี่ยเขาอยู่นานมากจนเราแบบเมื่อไหร่น้องจะกลับอ่ะคือเราอยากกลับบ้านแล้วอ่ะคือ น้องกับแม่ที่โดนล้วงไหเดินอะไรกันทั้งวันแบบนานมาก แล้วก็เราก็มีเวลาซ้อมให้น้องแค่วันเดียว แล้วน้องก็มาต่อท่าเมื่อกี้ก็คือเราเห็นความตั้งใจของน้องแล้วว่า เรารู้สึกดีใจนะว่า ความตั้งใจของน้องกับหนังของเราเนี่ยมันน่าจะไปได้ดีในทิศทางที่ดี ก็อยากฝากแฟนๆภาพยนตร์นะครับ ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องมูลูหน้าครู แล้วก็ฝากพวกเราด้วยครับ